สวัสดีครับวันนี้อยู่กับพี่ในช่อง Bay Ri one two นะครับ วันนี้พี่มาสร้างห้องแล้วก็ จัดกิจกรรมแข่งขันนะฮะ แล้วก็สามารถที่จะชวนคนอื่นๆนะฮะที่ไม่ได้อยู่ในแคลนพี่เนี่ยมาร่วมด้วยนะฮะ วันนี้พี่สร้างห้องแล้วก็ พี่ เขียนไปเลยนะฮะคอมเมนต์ไปเลยนะฮะว่าใครที่ชนะนะฮะ รับไปเลยนะฮะห้าสิบ ห้าสิบกาลิน่านะฮะ โอเคนะฮะวันนี้มาดูซิว่าใครจะเป็นคน ได้ห้าสิบกาลิน่าไปนะฮะ วันนี้นะฮะดูเหมือนว่า ทุกคนนะฮะจะจริงจังมากเลยนะฮะนะ โอเคนะครับ แล้วก็สำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามช่อง YouTube พี่นะก็สามารถฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเป็นกำลังใจพี่หน่อยนะฮะ แต่ว่าพี่เพิ่งเป็น YouTube ยูทูบเบอร์มือใหม่นะฮะ นะเป็นยูทูบเบอร์มือใหม่เลยนะฮะแล้วก็ พี่ก็ใช้แค่คอมกากาพี่นะฮะเป็นคอมที่กามากเลยนะฮะ นะพี่ พี่หวังว่าพี่แบบว่าพี่ อยากจะส stream นะเอออยากจะ stream แต่ว่า คอมพี่มันกานะฮะเห็นไหม เวลาพี่อัพหน้าจอเนี่ยมันมันยังกระตุกเลยนะ แบบว่าพี่อยาก stream นะฮะแบบว่าไลฟ์สดนะแต่ว่ามันคงทำไม่ได้นะฮะแบบว่ามันคอมพี่มากาแล้วก็ อินเทอร์เน็ตพี่นะฮะมันก็ช้ามากๆเลยนะฮะ นะแล้วพี่ก็จะมา พี่ก็ได้ได้แต่มาอัพหน้าจอนะฮะแล้วก็ ค่อยตัดต่อและลองอีกทีนะฮะ โอเคนะฮะเดี๋ยวเราไปดูซิว่า บรรยากาศในการแข่งขันในวันนี้เนี่ยมันจะเป็นยังไงนะฮะเออเจอแล้วฮะเจอแล้วฮะเจอแล้วฮะอ๋อเบอร์ อะไรอะไรอันนี้เบอร์อะไรวะเบอร์ เบอร์สี่สิบหกเหรอ สองคนนี้ปะทะกันเลยฮะปะทะกันฮะอีกคนมีแค่ฟาร์มาร์อีกคนมีสเปปโอ้โหแตกไปนะฮะ เก็บไปแล้วนะฮะดูเหมือนว่าบรรยากาศในวันนี้นะฮะเดือดมากนะฮะ แบบว่าทุกคนที่เข้ามาเนี่ยก็รู้ดีนะฮะว่าใครที่ชนะไปเนี่ยรับไปเลยนะฮะรางวัลนะฮะไม่ได้สร้างห้องฟรีๆนะฮะพี่ไม่ได้สร้างห้องฟรีๆนะฮะโอ้โหแตกไปแล้วนะฮะเหลือแค่สิบสามนะฮะเมื่อตะกี้นี้ยังเยอะเลยนะฮะ แบบว่า พี่เป็นยูทูบเบอร์มือใหม่นะฮะแล้วก็ไม่ค่อยถนัดในการดูกันปะทะแบบการสร้างสร้างห้องเนี่ย แล้วก็ใช้แค่เครื่องเดียวเนี่ยมันแบบว่าเราดูมุมมุมมองของการปะทะนะฮะของแต่ละฝ่ายนะมันดูยากนะ แต่ว่าต้องขออภัยด้วยนะฮะ เดี๋ยวพี่ช่องพี่ดังนะแบบว่าช่องพี่ผ่านกฎแล้วนะพี่ก็จะ ใช้หลายๆเครื่องนะฮะในการดูหลายๆมุมนะฮะ โอเคนะฮะ แล้วนี่ก็คือลูกแคลนพี่ โอ้โหมีแต่คนเติมๆมานะฮะ แบบว่าพี่ พี่เขียนไปคอมเมนต์ไปแล้วว่าใครเนี่ยที่ใครที่ชนะเนี่ยรับ รับ บัตรไปเลยนะฮะกาลีน่านะห้าสิบบาทนะฮะแล้วก็อืมแตกไปเลยนะฮะโอ้โหน้องคนนี้ก็ เล่นโหดเหมือนกันนะฮะโหดนะฮะ โอเคนะฮะ แบบว่าใครที่ยังไม่ได้อยู่ในแคลนพี่เนี่ยจะ ถึงว่าชนะไปเนี่ยจะได้แค่ห้าสิบกาลีน่านะฮะแต่คนที่อยู่ในแคลนพี่เนี่ยเป็นลูกแคลนพี่เนี่ย แบบว่าได้ที่เฮ้อโดนระเบิด โดนระเบิดเฉยเลย โอ้โหแตกไปแล้วนะตอนนี้เหลือแค่แปดคนนะฮะ แบบว่าใครที่อยู่ในแคลนพี่เนี่ยได้ที่สองก็ยังมีรางวัลอยู่นะฮะที่สองก็หนึ่งร้อยเพชรนะฮะ นะแต่ถ้าไม่ได้อยู่ในแคลนพี่เนี่ยจะ ต้องเป็นที่หนึ่งเท่านั้นนะฮะต้องเป็นที่หนึ่งนะฮะ นะฮะกติกาพีง่ายๆนะฮะไม่ยากนะฮะง่ายๆนะฮะถ้ามาอยู่ในแคลนพี่ชนะไปนะฮะก็สามารถรับมากกว่าห้าสิบกาลีน่านะฮะมากกว่านะฮะ โอเคแต่ว่าใครที่ไม่ได้อยู่ในแคลนพี่เนี่ยก็ได้แค่ห้าสิบกาลีน่านะฮะ วันนี้พี่มาจัดกิจกรรมแข่งขันนะฮะดูซิว่าคนในแคลนพี่จะได้ที่หนึ่งหรือคนอื่นๆที่เข้ามาร่วมในวันนี้นะฮะจะได้ที่หนึ่งไปนะฮะ ตอนนี้ก็เหลือแค่แปดคนนะฮะ แบบว่ามันยังวงยิงใหญ่อยู่เลยนะฮะวงยิง วงยิงใหญ่อยู่เลยนะฮะแต่ว่าคน ตายกันหมดแล้วนะฮะเออปะทะกันแล้วนะปะทะกันแล้วนะเออโอ้ไม่โดนหัวไม่โดนหัวนะฮะ เออเออโอ้โหล่าหัวโอ้โหโอ้โหล่าหัวเกือบไปแล้วนะฮะเหลือแค่นิดเดียวนะฮะเกือบแตกนะฮะ เดี๋ยว แบบว่าพี่อ่ะดูไปอีกเออต้องมาแบบนี้ทีครับ ดูมาแบบนี้นะฮะเออเออโอ้โหแตกไปเลยอ้าวไม่ใช่ไม่ใช่เออแบบนี้ เฮ้ยอ้าวแตกไป โอ้โห ล่าหัวนะฮะล่าหัวนะ โคตรโหดนะฮะในวันนี้นะฮะลูกแคลมพี่ก็แตกไปแล้วนะฮะ ลูกแคลมพี่มี สามคนนะฮะเขาร่วมนะฮะสองคนแตกไปแล้วฮะเหลือแค่คนนี้คนเดียวนะครับ ดูซิว่าลูกแคลมพี่ จะมาถึงไหนนะฮะ ตอนนี้ก็เหลือแค่หกคนนะฮะ บรรยากาศแบบว่าเดือดมากเลยนะฮะแบบว่าทุกคนรู้ว่าเออการแข่งขันเนี่ยสร้างห้องแบบนี้มันมีรางวัลนะแล้วก็ทุกคนก็ แบบว่าอะไร แบบว่าจริงจังมากเลยฮะ ทุก เขาจริงจังมากเลยฮะว่า มีรางวัลด้วยนะฮะ นะ แบบว่าถ้าว่าช่อง YouTube พี่ผ่านแล้วเนี่ยพี่จะจัดกิจการแข่งขันรัวๆเลยนะฮะแบบรัวๆเลยนะฮะแล้วก็รางวัลที่เยอะกว่านี้นะฮะเอ้ยทำไมเอ้ยซึ่งซึ่งโอ้โห แบบนั้นไม่รอดนะฮะ นะฮะไม่รอดนะฮะแตกไปแล้วนะฮะเออน้องคนนี้เขาเก็บไปได้แล้วฮะสามคิวนะฮะ ก็ถือว่า เติมเหมือนเหมือนกันนะฮะ นะโอเคดูไปสิว่าใครจะได้ที่หนึ่ง ดูไปนะฮะดูไปนะฮะตอนนี้เหลือแค่ห้าคนนะฮะ แบบว่า แม็กมันยังใหญ่อยู่เลยนะ นะ แต่ว่าคนแตกไปเกือบ เหลือแค่ห้าคนอ๋อเหลือแค่ห้าคนฮะ แบบว่ามันมันคนเยอะนะแล้วก็พี่ใช้แค่เครื่องเดียวนะฮะในการเป็นผู้ชมนะมันก็เลย ชมยากนะฮะ แบบว่า คราวหน้าเนี่ยพี่จะใช้แบบว่าสองเครื่องนะเออ สองเครื่องนะฮะดูนะฮะ ดูแล้วก็ แบบว่าเราจะได้ เห็นหลายๆมุมไงนะฮะ โอเคนะฮะ บรรยากาศตอนนี้เหลือแค่ ห้าคนแต่ว่า พี่จะลองดูซิว่าลูกแคลนพี่ ลูกแคลนพี่จะได้ที่เท่าไหร่นะฮะ และตอนนี้ เบอร์เท่าไหร่เบอร์สิบเอ็ดนะฮะเขายังขี่รถยังมีความสุขนะฮะ ดูเหมือนว่าลูกแคลนพี่ เฮ้ยอันนี้ไม่ใช่ลูกแคลนพี่ แถวๆนี้น่าจะมีคน น่าจะมีคนอยู่นะฮะ ตอนนี้ก็เหลือแค่ห้าคนแบบว่าแม็กมันยังใหญ่อยู่เลยกัน แบบว่าหากันไม่ค่อยเจอนะฮะ นะ โอเคนะฮะดูซินะฮะ ดูต่อไปนะฮะ ว่า จะหาเจอกันได้ยังไงนะฮะ ดูต่อไปนะฮะดูต่อไปนะฮะ แบบว่ามีมีแค่ใส่เติมนะฮะใส่ฟรี แทกหาหาจะไม่มีเลยนะฮะ ใส่เติมเติมนะฮะ วงยังใหญ่อยู่เลยนะฮะ มาแล้วนะครับมาแล้วนะฮะมาแล้วนะฮะจะเจอกันไหมนะฮะ จะเจอกันไหมนะฮะ มาแล้วนะมาแล้วนะ มาแล้วนะ เบอร์สิบสี่ เบอร์สิบสี่ลูกแคลมพี่ โอเคดูต่อไปนะฮะ เออดูต่อไปนะฮะ อือหือ เฮ้ย เฮ้ยสองคนนี้ใกล้จะปะทะกันแล้วนะฮะใกล้จะปะทะกันแล้วแต่อีกคนวิ่งอีกคนก็ขี่รถ นะฮะ คงจะไม่เจอกันไม่เจอกันแน่นอน แบบว่าวงยังใหญ่อยู่เลยนะฮะการที่จะได้เจอกันเนี่ย มัน โอกาสที่จะเจอกันเนี่ยมีน้อยนะฮะ นะ ดูต่อไปนะฮะดูต่อไปนะฮะ เห็นไหม เฮ้ยอะไร เน็ตพี่เลยหรือว่าเน็ตน้องคนนี้ทำไมเป็นอย่างนี้ พี่ว่าไม่ใช่เน็ตพี่นะ เนี่ยเห็นไหม พี่ว่าไม่ใช่นะฮะไม่ใช่เน็ตพี่นะ คงจะเป็นเน็ตน้องคนนี้ใช่ไหม นะฮะ เน็ต เน็ตกระตุกนะ นะ โอเคนะฮะตอนนี้นะฮะดูนะฮะดูนะฮะ ดูดีๆฮะ เบอร์สิบเอ็ด เบอร์สิบเอ็ดเขามีแค่ปืนชาร์จ ตอนนี้ลูกแคลนพี่กำลังสำรวจที่จะไปอยู่เลยนะฮะ โอ้โห ยังไม่ยังไม่เจอกันเลยนะฮะตอนนี้เออเจอกันแล้วนะฮะเจอกันแล้วนะฮะเจอกันแล้วนะฮะเออโอ้โห วี เอฟ เอส ของแต่ง นะฮะมี skin ด้วยนะฮะจะแตกไหมเนี่ยแตกไหมเนี่ย ดูนะฮะดูสิฮะดูสิว่าใครจะอยู่นะฮะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว พี่ขอดูอีกคนอีกคนมันอยู่ไหนวะ ดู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 อีไฟอยู่อีไฟอยู่ เบอร์เท่าไหร่วะเบอร์อะไรเบอร์อะไรเบอร์อะไรเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อน ทำไม อยู่ไหนวะอยู่ไหนวะมันอยู่ไหนวะ เอออยู่ล่างอยู่ล่างอยู่ล่างโอเคเจอแล้วนะฮะ ก็มาดีครับมาดีครับ ดูที่นะฮะ ดูนะฮะ ต่างไฟต่างก็วิ่งนะฮะ ตอนนี้วงก็มาแล้วนะฮะดูนะฮะ ดูสิว่าสองคนนี้ใครจะเป็น คนชนะ โอเค เบอร์หนึ่งเราดูไม่ได้เดี๋ยวเรากลับไป ที่เบอร์สี่ ลูกแคลมพี่ยังไม่ได้ทำอะไรเลย เอา ทำไมวิ่ง วิ่งไป ไปคนละข้างคนละคนละที่กันเลยนะฮะ แบบว่า แบบว่าวงยังใหญ่อยู่เลยนะฮะเขายังยังไม่อยากปะทะกันนะฮะแบบว่าต่างไฟต่างก็อยากได้ที่หนึ่งนะฮะ อยากได้ที่หนึ่งนะฮะ นะฮะตอนนี้ก็ไม่อยากจะปะทะกันเดียวเสียเปรียบนะฮะ โอเคนะฮะดูก่อนนะฮะ ดูก่อนนะฮะ แบบว่า อ๋อปะทะกันแล้วนะฮะปะทะกันแล้วนะฮะ เบอร์หนึ่งปะทะฮะเบอร์หนึ่งปะทะ เบอร์สี่สิบแปดนะฮะ หัวกวงใช่ไหมเนี่ยหัวกวงนะฮะ มาครับ เอาเอา เออโอ้โหเอาแตกซะด้วยเจอ เบอร์สี่ร้อยนะฮะ วี เอฟ เอส นะฮะ ของแต่งด้วยนะฮะ โคตรโกงนะฮะ skin ครบสุดนะฮะ มาแล้วนะฮะ ตอนนี้นะฮะมาแล้วนะฮะ โอเคนะฮะดูสินะฮะมีอีกตัวมาสอยด้วยนะฮะขี่รถมาด้วยนะฮะตอนนี้นะฮะ นะฮะดูสิว่าใครจะอยู่นะฮะ ดูนะฮะ อ่าระเบิดมาแล้วฮะระเบิดระเบิดระเบิดมานะฮะระเบิดมานะฮะข้างหลังก็มีนะฮะข้างหลังมาแล้วนะฮะ คันหลังนะฮะคันหลังนะฮะมาแล้วนะฮะคันหลังนะเอ้าเอ้าเอ้าโอ้ แตกไปแล้วนะฮะ มาแล้วนะครับเออมาแล้วครับโอ้โหโอ้โหหัวนะครับโอ้โหโอ้โหโคตรโอ้โหโอ้ โอ้โหอะไรอะไรระเบิดเลยระเบิดเลยเหลือแค่นิดเดียวนะคิดแค่ นิดเดียวนิดเดียวโอ้โห เอ็ม เจ็ดเก้า แตกไปแล้วนะฮะ โอ้โหเก็บ สองคนเลยนะฮะ ในที่เดียวนะฮะเก็บสองคนในที่เดียวนะฮะ นะฮะตอนนี้ก็เหลือแค่สองคนฮะลูกแคลนพี่นะฮะแล้วก็น้องเบอร์สิบเอ็ดนะฮะตอนนี้ดูสิว่า ดูสิว่าใครจะเป็นคนสุดท้ายนะฮะดูสิว่าลูกแคลนพี่จะเป็นคน ได้รับรางวัลในวันนี้หรือเปล่านะฮะ ตอนนี้เหลือแค่สองคนนะดูซิว่าจะเจอกันไหมนะฮะแบบว่าวงยังใหญ่อยู่เลยนะวงยังใหญ่อยู่เลยจะหากันได้ไหมเนี่ย นะ หาได้ไหม ตอนนี้นะครับ ดูเหมือนว่าแบบว่าสร้างห้องเนี่ย แบบว่าเมืองพิษเนี่ยเป็นเมืองที่ ฉายาเดือดที่สุดนะฮะใน Free Fire นะฮะ โอเคนะฮะตอนนี้ดูเหมือนว่าจะเจอกันนะฮะอยู่ใกล้ๆกันนะฮะมาดิครับ มาดิครับเอาแล้วนะฮะมานะฮะจะเจอกันไหมนะฮะโอเคนะฮะอยู่ในบ้านนะฮะอยู่ในบ้านนะฮะวิ่งในบ้านสิเฮ้ยทำไมยิงทิ้งล่ะ เขาบอกว่าลูกปืนมันเยอะนะฮะไม่ไม่ยิงนะมัน เออเออเออเจ็บนะครับเจ็บนะเอ้าทำไมลากหัวไม่ติดล่ะ ทำไมลูกแคลนพี่อัพตัวล่ะ
โอ้อัพตัว
ลูกแคลนพี่อัพตัวไปนะฮะโอ้เหลือแค่นิดเดียวนะฮะแค่นิดเดียวนะฮะ แบบว่าลูกแคลนพี่ยังยังไม่เก่งนะฮะ แบบว่าใส่ฟรีเลยนะฮะเออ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 เอาอะไรอะไรอะไรเฮ้ย เกือบ โอ้โห อ๋อนะแบบว่าน้องคนนี้เขาไม่มีปืน อะไรปืนระยะไกลใช่ไหมเขามีแค่ เอ็ม เจ็ดเก้า แล้วก็ลูกซองโอ้โหตอนนี้เขาเปลี่ยนแล้วนะฮะเปลี่ยนมาใช้ sniper นะฮะดูนะฮะดูซิว่าใครเอาทำไมอ่ะทำไม <laughs> ทำไมวิ่งไปคนละฝั่งกันเลยนะฮะ ตอนนี้เบอร์สิบเอ็ดก็ ขี่สลิงลงไปข้างล่างแล้วนะฮะ แล้วก็ ลูกแคลมพี่ตอนนี้ทำอะไรอยู่นะฮะเขาก็วิ่งเดียวครับจะอยู่ไว้ทำไมนะครับตอนนี้วงดีบมาแล้วนะฮะเข้าวงก่อนได้เปรียบนะฮะเข้าก่อนได้เปรียบนะฮะ ดูซินะฮะตอนนี้ใครจะเป็นคนสุดท้ายนะฮะดูนะฮะ แบบว่าเหลือแค่สองคนทำไมไม่ปะทะกันเลยแล้วก็ จบจบเรื่องกันไปนะฮะแต่ว่าเขายังว่ามัน มันเปิดตัวอยู่ที่นอกวงนะมันไม่เท่นะฮะก็เลยเข้าวงไปก่อนนะฮะ แล้วจะไปเปิด แบบว่าจบกันในที่ในข้างในเนี่ยแบบว่าจบกันในข้างในเนี่ยมันข้างข้างในวงเนี่ยมันเท่กว่านะฮะ ตอนนี้นะฮะ sniper แอบซุ่มนะฮะ แล้วก็ลูกแคลมพี่ดูเหมือนจะ ลองมา เข้าวงมาแล้วนะฮะ ตอนนี้เขามี เอ เค แล้วก็ คาเก้าแปด นะฮะ ว่าแต่ว่าเมื่อเมื่อตะกี้นี่มีคาเก้าแปดทำไมไม่สักยิงสักยิงนะฮะ แบบว่าใช้แค่ เอ เค อย่างเดียวนะฮะ แบบว่า ยังไงก็ไม่รู้นะฮะไม่รู้ว่าลูกแคลมพี่คิดยังไง โอเคนะครับตอนนี้มาจบกันที่โรงงานนะฮะดูซิว่าจะจบกันยังไงนะฮะ จบกันด้วยสไน นะฮะสไนหรือไม่ก็จบกันด้วยอะไรก็ไม่รู้นะฮะดูไปก่อนนะฮะตอนนี้ดูไปก่อนนะฮะ เออมาแล้วนะวิ่งมาแล้วนะฮะทำอะไรอยู่วะ ทำอะไรอยู่ลูกใครพี่มันทำอะไรอยู่ เขาทำอะไรอยู่ อย่าอย่าบอกนะว่าไม่เห็น เขาทำอะไรอยู่นะฮะเขาทำอะไรอยู่นะฮะเขาทำอะไรอยู่นะฮะ มาแล้วนะครับมาแล้วนะฮะมาแล้วนะฮะ ตอนนี้ วงก็ดีบมาเรื่อยๆนะฮะไม่เข้าวงก็เสียเปรียบนะฮะต้องเข้าวงก่อนนะฮะเข้าวงก่อนนะฮะต่างฝ่ายต่างก็ไม่เจอกันนะฮะ นะฮะ เขาแบบว่าวงยัง ยังวงสุดท้ายนะฮะต้องเข้าไปที่เข้าไปข้างในก่อนนะฮะแล้วก็ จึง จึงจะสู้กันได้นะฮะ ดูทีครับดูนะฮะดูนะฮะไม่เจอนะครับโอ้มันอยู่ตั้งไกลเลยนะฮะยังไม่เห็นกันนะฮะ เข้าวงก่อนก็ได้นะฮะตอนนี้นะฮะ ต่างไฟต่างก็ซุ่มนะฮะดูสินะฮะว่าใครจะเป็นคนสุดท้ายนะฮะเหลือแค่สองคนนะฮะลูกแคลมพีนะฮะแล้วก็น้องเบอร์สิบเอ็ดนะฮะน้องเบอร์สิบเอ็ดเก็บไปแล้วนะห้าคิวนะฮะโอ้โหส่วนลูกแคลมพีนะฮะยังไม่ได้ ยังไม่ได้หนึ่งคิวก็ยังไม่ได้เลยนะฮะ นะฮะแบบว่าลูกแคลมพีสายฟรีนะฮะไม่ใช่สายเติมนะฮะ บอกว่าเขา เล่นในโทรศัพท์ที่โคตรกากนะฮะแรมสองนะฮะประมาณนี้ แรมสองนะฮะ ก็ประมาณนี้นะฮะโอเคนะ ดูดีฮะโอ้ย โอ้ยไม่เจอกันนะฮะ โอ้ยอยู่ใกล้ๆกันฮะเห็นจะเห็นกันไหมเนี่ยเห็นแล้วนะฮะเลยเห็นแล้วนะเฮ้ยทำอะไรอ้าวเอาเอาอะไรอะไร อ้าว พลาไปซะได้นะฮะพลาไปซะได้นะฮะเฮ้ยอย่ายือย่าอยู่นิ่งอย่าอยู่นิ่ง เดี๋ยวหัวแตกนะฮะอีไฟมี sniper นะฮะอีไฟมี sniper นะฮะเอาเอาดูเอาเอาทำไมทำไม ทำไมนะฮะทำไมฮะ ดูยังไงฮะดูยังไงไม่เจอนะไม่เห็นด้วยนะฮะดูเหมือนว่าอีไฟจะเห็นนะฮะ ดูเหมือนว่าน้องเบอร์สิบเอ็ดอ้อหอหัวแตกนะฮะอ๋อ sniper นะฮะ ชนะไปแล้วฮะน้องเบอร์สิบเอ็ด สิบเอ็ดชนะไปแล้วนะฮะ แล้วก็สำหรับการแข่งขันในวันนี้นะฮะน้องเบอร์สิบเอ็ดได้ไปแล้วนะฮะบัตรกาลิน่าห้าสิบบาทนะฮะจากการแข่งขันในวันนี้นะฮะตามนี้เลยนะฮะเห็นไหมโอ้โหหกคิวนะฮะได้ที่หนึ่ง แคปหน้าจอไว้เลยนะฮะเป็นหลักฐานโอเคนะครับ สำหรับการจัดกิจกรรมของพี่การแข่งขันในวันนี้ก็ประมาณนี้นะฮะแล้วในเดือนหน้านะฮะพี่จะมาจัดอีกรอบหนึ่งนะฮะสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ